ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนไม่น้อยเลยนะครับ กับข่าวที่ก่อนหน้านี้ทางสมาคมวอลเลย์บอลของอินโดนีเซียได้มีการออกมาบอกนะครับว่ากำลังมีการพูดคุยเกี่ยวกับการที่จะแต่งตั้งโค้ชชาวไทย เข้าไปคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงของทีมชาติอินโดนีเซียทำให้ในตอนนั้นแฟนๆก็มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าโค้ชไทยที่จะเข้าไปคุมทีมชาติอินโดนีเซียน่าจะเป็นโค้ชที่ทำงานอยู่ที่อินโดนีเซียอยู่แล้ว ซึ่งก็จะมีออกมา สอง รายชื่อ คนแรกก็คือโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล อดีตโค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ได้มีการขอลาพักไปทำงานที่อินโดนีเซีย ก่อนที่จะเป็นโค้ชย้ายเข้ามาคุมทีมจนถึงปัจจุบัน และทีมที่โค้ชด่วนได้เข้าไปคุมก็คือทีมจาการ์ตาบิน ทีมที่ผู้เล่นตัวชูโรงเลยก็คือเมกาวาตี ที่เคยแสดงฝีมือให้เราได้เห็นแล้วในลีกของเกาหลีใต้ ส่วนโค้ชอีกหนึ่งคนที่มีการพูดถึงกันก็คือโค้ชชำนาญชำนาญดอกไม้ ที่ตอนนี้กำลังทำงานเป็นโค้ชให้กับทีมจาการ์ตาอิเล็กทริก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับของคนในวงการวอลเลย์บอลอินโดนีเซีย และในช่วงที่กำลังมีข่าวของทั้งคู่ออกมาไม่หยุด เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาหรือก็คือเมื่อวานนี้ ก็เป็นการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศของลีกวอลเลย์บอลของอินโดนีเซีย ที่เป็นการพบกันระหว่างทีมจาการ์ตาบินของโค้ชด่วน และทีมจาการ์ตาอิเล็กทริกของโค้ชชำนาญ แล้วเกมนัดนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เดือดสุดขีด ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีมาก แม้ว่าก่อนเริ่มเกมหลายๆคนจะมองว่าจาการ์ตาบินน่าจะสามารถเอาชนะได้ไม่ยาก จากการที่ภายในทีมมีสุดยอดผู้เล่นอย่างเมกาวาตี รวมไปถึงผู้เล่นต่างชาติคนอื่นๆที่เข้ามาเสริมทัพ แล้วพอเริ่มเกมมาในเซตแรกก็เป็นทางจาการ์ตาบินที่ทำได้ดีกว่าจริงๆ เอาชนะไปได้ก่อนด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสอง และเมื่อเริ่มเซตที่ สอง ก็ดูเหมือนทีมของโค้ชด่วนจะลอยลำจริงๆ เพราะสามารถเอาชนะในเซตนี้ไปได้อีกครั้งด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ นำห่างออกเป็น สองต่อ ศูนย์ เซต พอมาถึงตรงนี้แฟนหลายคนก็น่าจะคิดแล้วว่าเกมมันไม่น่าจะพลิกแล้ว ทีมของโค้ชด่วนน่าจะสามารถเอาชนะไปได้แบบสบายๆ สามต่อ ศูนย์ เซต แต่เมื่อเริ่มเซตที่ สาม ก็ต้องบอกเลยว่าเกมมันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนคิด เพราะทีมของโค้ชชำนาญสู้ได้ดีมาก ปรับเปลี่ยนแผนเพื่อรับมือกับทีมของโค้ชด่วนได้เป็นอย่างดี และสามารถเอาชนะในเซตที่ สาม ไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า ตามกลับมาเป็น สองต่อ หนึ่ง เซต แล้วพอมาในเซตที่ สี่ ก็เป็นทีมของโค้ชชำนาญที่สามารถรักษาโมเมนตัมของเกมเอาไว้ได้ เอาชนะไปได้อีกครั้งด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อ ยี่สิบห้า ทำให้สกอร์รวมกลับมาเสมอกันที่ สองต่อ สอง เซต มาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเกมมันตึงเครียดมาก ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างดุเดือดในเซตสุดท้ายเซตที่ ห้า แต่ก็ดูเหมือนเกมจะเอนไปทางฝั่งทีมของโค้ชชำนาญมากกว่า ทำแต้มขึ้นนำอย่างต่อเนื่องและแตะ set point ได้ก่อนที่สกอร์ สิบเอ็ดต่อ สิบสี่ ทิ้งห่างทีมของโค้ชด่วนถึง สาม แต้ม แต่สุดท้ายทีมของโค้ชชำนาญก็ไม่สามารถปิดเกมได้ เป็นทางฝั่งเมกาวาตีของทีมโค้ชด่วนที่แบกทีมสุดๆ โชว์ฟอร์มเดือดทะลุประหลอดทำแต้มรัวๆจนสามารถตามทางทีมของโค้ชชำนาญได้ ทำให้เกมกลับมาเสมอกันที่ สิบสี่ต่อ สิบสี่ จนสุดท้ายก็ต้านความร้อนแรงของเมกาวาตีไม่ไหว เป็นทางด้านทีมจาการ์ตาบินของโค้ชด่วนที่สามารถชนะไปได้ในเซตนี้ด้วยสกอร์ สิบเจ็ดต่อ สิบห้า คว้าแชมป์ลีกของอินโดนีเซียไปครองได้สำเร็จด้วยสกอร์รวม สามต่อ สอง เซต ทำเอานักกีฬาและทีมสตาฟโค้ชของทีมถึงกับหลั่งน้ำตา กอดคอกันร้องไห้แทบทุกคน แล้ว เอ็ม วี พี ในนัดนี้ก็คงหนีไม่พ้นเมกาวาตีที่เป็นคนทำแต้มหลักๆของทีม ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เธอสู้สุดใจจริงๆ เรียกได้ว่าทีมคิดอะไรไม่ออกก็บอกเมกาวาตีเลยโดดเด่นมากๆ และนอกจากผลการแข่งขันที่ออกมาสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือจำนวนคนที่เข้าไปชมเกมในสนามนัดนี้ที่ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆ แสดงให้เราได้เห็นเลยว่ากระแสของวอลเลย์บอลในอินโดนีเซียตอนนี้ก็มาแรงไม่แพ้กัน แล้วก็อย่างที่บอกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีโค้ชไทยได้เข้าไปคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงของทีมชาติอินโดนีเซีย แล้วรายชื่อทั้งสองคนก็เป็นคนที่คุมทีมในลีกของอินโดนีเซีย จนสามารถพาทีมผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้ทั้งสองทีมทำให้ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นก็มีคนพูดกันนะครับว่าเกมนี้เป็นเหมือนเกมตัดสินโค้ชของอินโดนีเซียเลยแล้วเกมนัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพที่แทบจะไม่เคยเห็นในลีกของอินโดนีเซียเลยก็ว่าได้เป็นเกมที่แสดงให้เราได้เห็นเลยว่าศักยภาพของโค้ชไทยไม่ธรรมดาจริงๆถ้าหากทีมชาติอินโดนีเซียได้โค้ชไทยเข้ามาคุมทีมจริงๆเชื่อว่าจะสามารถยกระดับทีมให้ไปสู่ระดับโลกได้แน่นอนแล้วก็จะจับตามองต่อไปว่าโค้ชคนไหนจะได้เข้ามาคุมทีมชาติอินโดนีเซียเพราะดูจากมาตรฐานในเกมนัดชิงแล้วต้องบอกเลยว่ามันสนุกและมันมากๆก็ไม่รู้นะครับว่าสรุปแล้วโค้ชคนใหม่ของทีมชาติอินโดนีเซียจะเป็นใครยังไงเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละครับ